ข่าวล่าสุด แรง โอ๊คโพสต์ภาพรับเงินสุนัขกาเพื่อไทย ดักคออย่าร้อนตัว จะกลายเป็นว่าแจกเงินหวังคะแนน เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม นายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชายนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ที่ IG ส่วนตัว โอ๊ค_PTT เป็นภาพรถสามล้อที่ติดป้ายผ้าหาเสียงหลังรถ โดยเป็นภาพป้ายผ้าหาเสียงที่มีโลโก้ของพรรคเพื่อไทย พร้อมข้อความว่า รับเงินสุนัข กาเพื่อไทย เพื่อไทยหัวใจประชาชน โดยโอ๊คพานทองแท้ได้โพสต์ภาพดังกล่าว พร้อมกับข้อความว่า อันนี้รับรางวัลสามล้อดีเด่นจากซันต้าไปเลยครับ ซึ่งอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารชินวัตร น้องสาวเข้าไปกดถูกใจ นอกจากนี้ที่ทวิตเตอร์ของโอ๊คพานทองแท้ ยังโพสต์ภาพดังกล่าว พร้อมโพสต์ข้อความว่า ใจร่มๆและคิดให้ดีๆนะครับ พี่สามล้อเขาไม่ได้ว่าใคร หากร้อนตัว สั่งลูกน้องไปรังแกเขาอีก จะกลายเป็นว่าที่แจกเงินก็เพื่อหวังคะแนนเสียงนะครับ ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ อยากดูหน้าหมา วัฒนาผสมโรงโอ๊ค ปมป้ายหาเสียงติดรถสามล้อ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2561 นายวัฒนาเมืองสุข แกนนำพรรคเพื่อไทย ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ ระบุว่า ถ้าสั่งคนไปรังแกเขาก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นหมา อยากดูหน้าหมาจัง พร้อมกับรีทวิตข้อความของนายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชายนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่โพสต์ภาพป้ายโฆษณาของสามล้อคันหนึ่ง พร้อมข้อความลงบนทวิตเตอร์ว่า ใจร่มๆและคิดให้ดีๆนะครับ พี่สามล้อเขาไม่ได้ว่าใคร หากร้อนตัว สั่งลูกน้องไปรังแกเขาอีก จะกลายเป็นว่าที่แจกเงินก็เพื่อหวังคะแนนเสียงนะครับ ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ ทักษิณส่งรูปชุดซานต้าแมว อวยพรคนไทย วันคริสต์มาสและปีใหม่ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มีนัยยะส่งรูปชุดซานต้าแมว สีแดงสดใส ติดหนวดสีขาว พร้อมอวยพรในวันคริสต์มาสและปีใหม่ให้กับคนไทย เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2561 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ส่งรูปภาพตนเองในชุดซานตาคลอส ติดหนวดสีขาว ใส่หมวกสีแดงสดใส โดยในมือข้างขวาถือนกกระเรียน พับด้วยกระดาษสีขาวหนึ่งตัว และใต้ภาพเขียนคำอวยพรว่า Merry Christmas and Happy New Year หรือสุขสันต์ในวันคริสต์มาสและปีใหม่ให้กับคนไทย โดยส่งมาทางไลน์ผ่านแกนนำ สำหรับความหมายของนกกระเรียน ซึ่งคนญี่ปุ่นเรียกว่า ซูรุ ถือว่าเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ และสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาว ความหวัง ความโชคดีและความสุข และยังช่วยป้องกันความเจ็บป่วยได้ นอกจากนี้ยังมีตำนานว่ามีเด็กหญิงชาวญี่ปุ่นที่ป่วยหนักจากสงครามปรมาณู ก็พับนกกระเรียนสีขาว พร้อมกับเขียนคำว่า สันติภาพลงบนปีกนกด้วย เพื่อให้มันบินไปได้ทั่วโลกเช่นกัน ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ ข่าวล่าสุด เฉลิมลุยอีสานลั่น เพื่อไทยชนะขาด พร้อมฉีกรัฐธรรมนูญ สานต่อนโยบายแม้วปู เฉลิมลุยอีสาน สานต่อนโยบายแก้จน และยาเสพติดของแม้วปู ก้มกราบอ้อนขอคะแนนเสียง มั่นใจ แม้ผู้สมัครหน้าใหม่แต่ไฟแรงได้กระแสพรรคหนุน เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 25 ธันวาคม ที่ลานอเนกประสงค์ริมถนนท่าบ่อ ศรีเชียงใหม่ เขตเทศบาลเมืองท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ผู้สมัครพรรคเพื่อไทย จังหวัดหนองคาย ได้จัดเวทีปราศรัยหาเสียง โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ประธานยุทธศาสตร์ปราศรัยพรรคเพื่อไทย เดินทางลงพื้นที่พบปะประชาชน ชาวหนองคาย ซึ่งวันนี้เป็นการเปิดเวทีของพรรคเพื่อไทยครั้งแรก พร้อมเปิดตัวผู้สมัครพรรคเพื่อไทยทั้ง 3 เขต ประกอบด้วย เขต 1 นายกฤษดาตันเทิดทิศ เขต 2 นางชนกจันทาทอง และเขต 3 นายเอกธนัท อินรอด อดีตสส.หนองคายพรรคเพื่อไทย ซึ่งนายกฤษดาและนางชนกเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ของพรรค โดยมีชาวหนองคายให้ความสนใจมาฟังปราศรัยนับพันคน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมใช้เวลาปราศรัย 1 ชั่วโมง ก่อนจะเดินทางไปยังจุดปราศรัยที่ 2 อำเภอโพนพิสัย และในช่วงบ่าย จุดปราศรัยที่ 3 อำเภอเมืองหนองคาย ช่วงเย็นจึงเดินทางต่อไปที่จังหวัดบึงกาฬ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่ารู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เดินทางเข้าเขตภาคอีสาน ชาวอีสานโดยเฉพาะชาวหนองคาย ให้การต้อนรับได้อบอุ่น การเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ อยากให้ประชาชนให้โอกาสพรรคเพื่อไทย ได้สานงานต่อจากนโยบายที่วางรากฐานไว้ ตั้งแต่ครั้งเป็นพรรคพลังประชาชน พรรคไทยรักไทย จนมาถึงพรรคเพื่อไทย ทั้งกองทุนหมู่บ้าน โอท็อป ทุนการศึกษา1อำเภอ1ทุน ไปเรียนต่างประเทศ หากพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาจัดตั้งรัฐบาล สิ่งแรกที่อยากจะเสนอให้ทำคือ การแก้ปัญหาความยากจน และการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย พร้อมประกาศสงครามยาเสพติด ผู้ค้ารายใหญ่ ต้องถูกจับเข้าคุกให้หมด ส่วนผู้เสพต้องได้รับการบำบัดรักษา สิ่งที่เห็นตลอดที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดปัจจุบันคือ การบริหารงานไม่เป็น ทำให้ประเทศเป็นหนี้แล้วกว่า 6 ล้านล้านบาท เศรษฐกิจย่ำแย่ ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ไม่เหมือนสมัยที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เขียนขึ้นมา ไม่มีความเป็นประชาธิปไตย เป็นรัฐธรรมนูญที่ถอยหลังลงคลอง การเปิดให้วุฒิสมาชิกลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีได้ เป็นเหมือนการปิดประตูตีแมว ดังนั้นจึงต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นสากล และเป็นประชาธิปไตย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวอีกว่า มีโพลสำรวจแล้วพบว่าพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียง 38.3% พรรคพลังประชารัฐได้ 4.7% ส่วนพรรคภูมิใจไทยไม่ได้แม้เปอร์เซ็นต์เดียว ส่งสารไปถึงนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และนายสมศักดิ์เทพสุทิน ที่จะเดินสายภาคอีสาน อย่ามาเลยเปลืองน้ำมันรถ เพราะถึงมาชาวบ้านก็ไม่เลือก แต่ถ้ามาแล้วก็ลองมาดู มาเล่นกันตามกติกาประชาธิปไตย มาแข่งกันทำความดี แต่อย่ามาเกเรกัน จะได้รู้ว่าพื้นที่จริงเป็นอย่างไร ตนมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยยังคงขายได้ แม้ผู้สมัครบางเขต อย่างเช่นที่หนองคายจะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่ แต่เป็นคนมีฝีมือ มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นกำลังหลักได้อย่างแน่นอน และความเป็นเพื่อไทย หัวใจคือประชาชน ยังคงเหนียวแน่นอยู่กับประชาชนแน่นอน พรรคการเมืองบางพรรคจะไม่ได้คะแนนเสียงชาวอีสานแม้สักคนเดียว ภาคอีสานพรรคเพื่อไทย ชนะขาด พรรคอื่นไม่มีสิทธิ์ บางช่วงบางตอนที่ปราศรัยหาเสียงนั้น ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ได้พาผู้สมัครพรรคเพื่อไทยทั้ง3เขต ก้มกราบขอคะแนนเสียงกับประชาชน ที่มาฟังปราศรัยด้วย ให้พรรคเพื่อไทยกลับมาบริหารประเทศอีกครั้ง เรียกเสียงฮือฮาเสียงปรบมือเกรียวกราว ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังอ้อนชาวอีสานด้วยว่า อยากจะกราบแทบเท้าชาวอีสาน ขอให้รักพรรคเพื่อไทยมากๆ ตนและผู้สมัครพรรคเพื่อไทยรักประชาชนเช่นกัน หลังจากเสร็จภารกิจปราศรัยที่จังหวัดหนองคายแล้ว ร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะเดินทางไปยังจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดศรีสะเกษ ก่อนกลับกรุงเทพมหานคร ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ เคลื่อนไหวต่อไม่รอแล้วนะ แมวปูโผล่โพสต์ Merry Christmas ชาวไทย เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ภาพตนเองคู่กับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีพี่ชาย ซึ่งเป็นภาพที่ถ่ายคู่กับต้นคริสต์มาส โดยบรรยายใต้ภาพว่า Merry Christmas ค่ะ ทั้งนี้ในวันเดียวกัน นางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ภาพ Merry Christmas โดยมีภาพประกอบเป็นนายทักษิณที่คาดว่าน่าจะใช้แอปพลิเคชันในการแต่งภาพเป็นซานตาคลอส พร้อมแคปชั่นว่า I miss my Santa very much. Merry Christmas guys. นอกจากนี้นางพินทองทาคุณากรวงศ์บุตรสาวของนายทักษิณก็ได้โพสต์ภาพลักษณะเช่นเดียวกัน แต่ใช้แคปชั่นว่า Love Santa ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ บิ๊กตู่เดินตลาดพระประแดง อยากรู้เศรษฐกิจไม่ดียังไง เจอปูถูกมัด ถามว่าตายยัง เมื่อเวลา 8:10 น.วันที่ 24 ธันวาคม ที่ว่าการอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.พร้อมคณะ อาทิ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวีรศักดิ์ โควสุรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายกฤษดาบุญราช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่พบปะประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ เริ่มด้วยการสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก่อนเยี่ยมชมตลาดพระประแดง พลเอกประยุทธ์พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเป็นเรื่องธรรมดาที่ราคาสินค้ามีขึ้นมีลงตามกลไกตลาด พร้อมสอบถามแม่ค้าขายไก่สดว่า อยากจะรู้ว่าที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี มันไม่ดีอย่างไร เพราะคนข้างนอกเขาก็พอใจและอยู่ได้ จากนั้นพลเอกประยุทธ์เดินดูและแวะแผงขายอาหารทะเลสด พร้อมกับหยิบปูมาขึ้นมา แล้วถามพ่อค้าว่า ปูต้องมัดไว้ใช่ไหม ตายหรือยัง ทั้งยังถามอีกว่าขายดีหรือไม่ พ่อค้าตอบว่าขายไม่ค่อยดี นายกจึงแนะนำว่าให้มีการประชาสัมพันธ์ให้เกิดความครึกครื้น พร้อมกับถามอีกว่าที่ขายไม่ดีแสดงว่าเราสู้เขาไม่ได้ใช่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาลูกค้าประจำ ขณะที่พ่อค้ากล่าวว่าลูกค้าประจำมีน้อย เพราะตนไม่ให้เขาติดค่าสินค้า ลูกค้าเลยหนีไปหมด พลเอกประยุทธ์จึงกล่าวอย่างทีเล่นทีจริงว่าเป็นความผิดนายกอีกใช่หรือไม่ จากนั้นพ่อค้าคนดังกล่าวได้พูดเอาใจ โดยบอกกับนายกว่าให้อยู่อีก4 ปี ซึ่งนายกได้เพียงแต่ยิ้ม ทั้งนี้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดได้นำดอกกุหลาบมามอบให้พลเอกประยุทธ์และส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ ขณะที่นายกกล่าวว่าวันนี้ต้องการมาดูให้เห็นกับตา มาเยี่ยมจริงๆ ก็เห็นเขามากันเยอะ และที่บอกขายของไม่ดี ขายของไม่ได้ แต่มาเดินแล้วก็เห็นว่าขายได้ทุกร้าน เพราะการขายของก็อยู่ที่ว่าจะขายอะไรด้วย ทั้งนี้ช่วงหนึ่งมีหญิงสูงวัยได้เข้ามาขอถ่ายรูปกับนายกด้วยความดีใจ โดยบอกว่านายกหล่อกว่าตัวจริงอีก นายกได้แต่ยิ้ม พร้อมบอกว่ามันแหม่งๆนะ นี่ตัวปลอมหรือไง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด มติชนและแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ